โจบอกว่าให้หาคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ต่อไปนี้นะคะ ฉะนั้นคำตอบสมการนี้เป็นสมการไม่เอกพันธ์คำตอบจะต้องประกอบไปด้วยสองส่วนคือ yc และ yp นะคะ ฉะนั้นก็อย่าลืมนะต้องหา yc ก่อน นะคะ yc สมการช่วยก็คือ m กำลังสามบวก m กำลังสองลบ ห้า m บวกสามเท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นคุณก็ลองแทนค่านะคะ m จะต้องหาได้กี่ค่า สามค่านะคะอาจารย์ก็หามาให้เรียบร้อยเลยได้ m สามค่าคือหนึ่ง หนึ่งลบสาม นะคะ ฉะนั้น yc มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวตัวแปรอิสระคืออะไร ตัวแปรอิสระคือ t นะ อย่างเงี้ยตอบเป็น x มาเนี่ยไม่ให้เต็มนะ ถูกหักคะแนนนะตอบเป็น x มาเนี่ยเพราะว่าไม่รู้จัก อ่ะหา m ได้สามค่าคือหนึ่ง หนึ่งลบสามฉะนั้น yc คือ c หนึ่ง บวก c สอง c สองอะไร c สองอะไร ครูไม่มี x ในนี้สักตัวเพิ่งบุกเพิ่งพูดเมื่อกี้นี้เองอะ ตลกไหมเนี่ยเพิ่งบอกเมื่อกี้นี้เองว่าตัวแปรอิสระคือ t ตอบอะไรมา x มันซะเลยชีวิตนี้รู้จักแต่ x แล้วนะคะ อ่า ฉะนั้นต้องเป็น c หนึ่งบวก c สอง t ทั้งหมด คูณด้วย e ยกกำลัง t บวกกับ c สาม e ยกกำลังสาม ลบ สาม t ต่อไปหา y p โดยวิธีลัดนะคะ ก็เขียนให้อยู่ในรูปตัวดำเนินการก็จะได้เป็น d กำลังสามบวก สอง d ลบ ห้า d บวกสามทั้งหมดคูณอยู่กับ y เท่ากับ e กำลังลบ t บวก sin t นะคะ ฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ย e กำลังลบ t เป็นกรณีไหนคะ e กำลังลบ t เป็นกรณีไหน กรณีที่ สอง sin t เป็นกรณีที่สามนะคะ ฉะนั้นในโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะมีครบเลยตั้งแต่กรณีหนึ่ง สอง สามนะคะหรืออาจจะมีกรณีหนึ่งอย่างเดียวหรืออาจจะมีกรณีสองอย่างเดียวหรืออาจจะมีกรณีสามอย่างเดียวหรืออาจจะมีสอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สามก็ได้นะคะถ้ามันอยู่ในรูปผลบวกซึ่งกันและกันตอนนี้คุณทำได้อยู่แล้วผลบวกผลลบเนี่ยคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะก็เขียนให้มันอยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วน พี ดี นะคะแล้วก็ใช้คุณสมบัติการแจกแจง นะคะใช้คุณสมบัติการแจกแจงเข้าไปได้เลยนะคะค่าคงที่ดึงออกนอกเครื่องหมายตัวดำเนินการได้แต่บังเอิญโจทย์ข้อนี้ไม่มีค่าคงที่ก็เลยไม่ต้องดึงนะอ่ะ กรณีที่สอง exponential ทำอย่างไร ดูค่า a ก่อนใช่ไหม ว่า a เท่ากับเท่าไหร่ a เราเท่ากับเท่าไหร่ ลบหนึ่งจากนั้นเอา a ลงไปแทน d ทุกตัวเลยที่อยู่ใน พี ดี อ้าวเอาลบหนึ่งลงไปแทนใน d กำลังสามได้ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งไปแทนใน d กำลังสองได้ บวกหนึ่งหมดไหมหมดเอาลบหนึ่งลงไปแทนในลบ ห้าดี ได้ บวกห้า บวกสามเป็นบวกแปดฉะนั้นก้อนแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เศษหนึ่งส่วนแปด คูณอยู่กับ exponential ของลบ t ง่ายไหม เป็นการหา วาย พี ที่ง่ายมากเลยใช่ไหม แต่มันจะยากถ้าคุณทำไม่เป็นไง อ้าว ตัวที่สอง สาย A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งบอกแล้วว่า A ของเราจะต้องถูกเอาไปแทนในเทอมที่เป็น d ยกกำลังสองเท่านั้น และเมื่อแทนจะต้องแทนด้วย ลบ a ยกกำลังสองคือเอา a ยกกำลังสองไปคูณกับลบหนึ่งก่อน นะคะอ่ะ นี่มัน d กำลังสามจะแทนยังไง d กำลังสามคือ d กำลังสองคูณ d ถูกไหมคะฉะนั้น เวลาแทนให้แทนได้แค่ d กำลังสอง แล้วก็ค่อยเอาไปคูณกับ d ฉะนั้น a เท่ากับ หนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่งลบหนึ่งคูณ d ได้ ลบ d ก้อนแรกเท่ากับลบ d ก้อนที่สองได้ ลบหนึ่ง ก้อนนี้แทนไม่ได้ แต่เรามีลบ d ตรงนี้ลบ d กับลบ ห้าดี เป็น ลบ หกดี ตัวนี้มีลบหนึ่งลบหนึ่งบวกสามได้สอง นะคะก็จะได้เป็นลบ หกดี เอ้ยอะไรนะสองลบ หกดี หรือลบลบ หกดี บวกสอง เราจะใช้สูตรผลต่างกำลังสองเพื่อที่จะทำให้เทอมข้างล่างเราอยู่ในรูป d กำลังสองบวกหรือ d กำลังสองลบกับค่าคงที่ ฉะนั้นคุณมีหกเอ้ยคุณมีสองลบ หกดี ทำอย่างไรถึงจะได้ผลต่างกำลังสอง คุณต้องคูณมันด้วยสองบวก หกดี ถูกไหมคะ ถูกไหมมันก็จะกลายเป็นผลต่างกำลังสองถ้าข้างล่างคุณคูณด้วยสองบวก หกดี แล้วข้างบนคุณก็ต้อง คูณด้วยสองบวก หกดี ด้วยฉะนั้นความหมายมันคือหนึ่งอยู่ ใช่เปล่าอ่าอย่าลืมนะพอได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ต้องหาตัวอะไรมาคูณมันให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองทำไมอาจารย์ไม่ใช้กำลังสองสมบูรณ์ เพราะถ้าอาจารย์ใช้กำลังสองสมบูรณ์อาจารย์จะมีเทอม d กำลังสองมีเทอม d มีค่าคงที่อาจารย์ก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยไปไหนไม่ได้เลย แต่ถ้าอาจารย์ใช้ผลต่างกำลังสองอาจารย์จะมี d กำลังสองและค่าคงที่ เทอมที่เป็น d กำลังสองแทนได้อีกรอบหนึ่งจบเลย ใช่ไหม อ่ะ ฉะนั้น ถ้าเรามีสองลบ หก d จะทำให้เป็นผลต่างกำลังสองก็คือเอาสองบวก หก d ไปคูณ ถ้าคูณข้างล่างแล้วต้องคูณข้างบนด้วยนะคะ ข้างล่างจะได้เป็นสี่ลบ สามสิบหก d กำลังสอง นะคะ ข้างบนจะได้สองบวก หก d sin t เราก็ทำข้างบนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะโอเปอเรเตอร์ตัวนี้ทำกับทำกับก้อนข้างบนทั้งหมดเลย ก้อนข้างบนตอนนี้กระจายได้สองเทอม ได้สอง sin t บวกกับ หก d sin t d sin t ได้ d sin t มีค่าเท่ากับ diff ครั้งที่หนึ่งของ sin t ได้ cos ไม่มี d ได้เป็นหก cos t นะคะ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา เห็นไหมเทอม exponential จบไปเรียบร้อยแล้วเหลืออีเทอมหลังเนี่ยจะยืดยาวใช่ไหม อ่ะยังไงต่อ ตัวดำเนินการมีคุณสมบัติของการแจกแจง ค่าคงที่ดึงออกนอกตัวดำเนินการได้ ฉะนั้นตัวนี้มีอีกสองเทอม นะคะ นะคะ diff sin ได้ cos อยู่นี้นะ จากนั้นอาจารย์ก็ทำการแจกแจงและดึงค่าคงที่ออก อ่ะ sin t a เท่ากับ ตอนนี้คุณสามารถเอาเข้ามาแทนใน d กำลังสองได้เห็นไหม ก้อนข้างล่างคุณเหลือแค่ d กำลังสองไม่มีเทอม d แล้ว นะคะอ่าแทนเข้าไป หนึ่งกำลังสองได้ หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ ลบหนึ่งลบหนึ่งคูณกับลบสามสิบหกได้บวกสามสิบหกบวกสี่ได้ สี่สิบฉะนั้นก้อนนี้จะได้เป็นสองส่วนสี่สิบ sin t เทอมนี้เช่นกัน a เท่ากับหนึ่ง เนื่องจาก a เท่ากับหนึ่งแทนมาได้สี่สิบเท่ากันก็ได้หกส่วนสี่สิบ นะคะ สองส่วนสี่สิบก็คือหนึ่งส่วนยี่สิบ หกส่วนสี่สิบก็คือสามส่วนยี่สิบนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นคำตอบ y มีค่าเท่ากับ yc บวก yp ก็จะได้เป็น yc คือ c หนึ่งบวก c สอง t คูณอยู่กับ e กำลัง t บวก c สาม e กำลังลบ สาม t ส่วน yp ของเราก็คือเศษหนึ่งส่วนแปด exponential ของลบ t บวกกับเศษหนึ่งส่วนยี่สิบ sin t บวกกับสามส่วนยี่สิบ cos t จบค่ะ